ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ มาอัปเดตล้อมือ2นะคะ เข้าใหม่นะคะ นี่เลยนะคะ ยังไม่ได้เช็ดดีเลยนะคะ เดี๋ยวเช็ดเสร็จแล้วก็จะอัพให้ดูใหม่นะคะ แต่ว่ารีบมาอัพให้ลูกค้าชมเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นคลิปนี้นะคะ เริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ 5,900 บาทค่ะ แล้วก็มีแม็กก้านยก SUV ค่ะ มาทำราคาให้สำหรับใครอยากได้ก้านยก SUV กว้าง9 ออฟ0นะคะ มาทำราคาให้ 6,900 บาทเท่านั้นค่ะ ก้านยกนะคะ 6,900 บาทนะคะ ราคาค่ะ นี่ค่ะ มาเริ่มกันที่ชุดนี้ค่ะ แม็กเวลนะคะ ล้อเงาๆเลยค่ะ ยาง 265 60 18 นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้ค่ะ สวยๆแบบนี้จัดไปนะคะ ดอกยางแน่นๆค่ะ ราคาเพียง 5,900 บาทนะคะ 5,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะ แล้วก็นี่ค่ะก้านยก SUV ค่ะ สีสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ แม็กก้านยก SUV ยางบิกโตนนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆใช้ยาวเลยนะคะก้านยก SUV นะคะ กว้าง9 ออฟ0นะคะ นี่ค่ะก้านยกนะคะ ชุดนี้เอาไปราคา 6,900 บาทค่ะ ยางเป็น 255 55 60 18 นะคะรถตัวเตี้ยก็ใส่ได้ ตัวสูงก็ใส่ได้นะคะ นี่ค่ะ การยก SUV ค่ะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 6,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งค่ะ ก็ราคา 6,900 บาทนะคะล้องานไทยเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ ก้านยก SUV กว้าง9 ออฟ0ค่ะ ยางไทยดีเซนตินะคะ นี่ค่ะ ดอกยางยังแน่นอยู่เลยค่ะ ยางไทยดีเซนติ 265 60 18 ค่ะ ปี 20 นะคะ อันนี้ก็ก้านยก SUV เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 6,900 บาทเท่านั้นเลย ได้ล้องานไทยด้วยนะคะ 6,900 บาทนะคะ ชุดนี้ค่ะนะคะ ก้านยก SUV ค่ะ 6,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มาชมชุดต่อไปเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะก้านยก SUV สีเทากันนะคะ หยอดแดงค่ะ เป็นล้อเบาโฟร์ฟอร์มิงนะคะ ชุดนี้ค่ะ เป็นล้อที่มีน้ำหนักเบานะคะ ชุดนี้ค่ะ ล้อที่มีน้ำหนักเบานะคะ ยาง 255 50 18 นะคะสำหรับทรงยีราฟแคระนะคะรถตัวเตี้ยก็ใส่ได้นะคะรถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระก็ใส่ได้นะคะ ทรงยีราฟแคระนะคะ ชุดนี้ค่ะ ยางเป็นยางปี 21 นะคะ นี่ค่ะ เป็นล้อเบาโฟร์ฟอร์มิงสภาพกิฟเลยนะคะ เหมือนใหม่เลยนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ 9,500 บาทค่ะนะคะ ได้ล้อเบาโฟร์ฟอร์มิงด้วยนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายที่ก้านยกกันให้จบเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ ก็ก้านยก SUV ค่ะ สีน้ำตาลหยอดแดงค่ะ ยาง 265 60 18 นะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้เอาไป 8,900 บาทนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ โอ้โห สีสวยมากนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้เช็ดสะอาดเลยนะคะ แต่สีสวยมาก เป็นล้องานไทยค่ะ นะคะนี่ค่ะล้องานไทยนะคะล้องานนะคะก้านยก SUV ค่ะเป็นหยอดขาวนะคะสีสวยมากนะคะเป็นล้องานไทยค่ะยางเป็นยางปี 21 นะคะ265 60 18 นะคะปี 21 ค่ะนี่เลยค่ะดอกยางแน่นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้ค่ะเอาไปราคาอยู่ที่ 10,900 บาทล้องานไทยค่ะยางปี 21 นะคะเอาไปเพียง 10,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะสีสวยมากนะคะชุดนี้ค่ะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ 10,900 บาทค่ะนะคะ ชุดนี้ค่ะนี่เลยค่ะเป็นล้องานโปรแม็กสีปีเก่านะคะรัดด้วยยางนิโตะปี 22 ค่ะชุดนี้นะคะสำหรับใครชอบล้องานโปรแม็กสีนี้นะคะรอบนี้รัดด้วยยางนิโตะปี 22 ค่ะ นะคะนี่ค่ะนานๆเข้านะคะนิโตะปี 22 ดอกยางแน่นๆแบบนี้นะคะ ยางปี 22 เลยนิโตะใช้กันยาวๆใช้อีกหลายปีเลยนะคะได้ล้องานไทยด้วยค่ะงานโปรแม็กนะคะนี่ค่ะสีนี้นะคะ นี่ค่ะเอาไปราคาอยู่ที่ ฟังราคานะคะ 10,900 บาทเอาไปเลยค่ะยางนิโตะปี 22 นะคะก้านยกค่ะ นะคะใช้ยาวเลยค่ะดอกแน่นๆแบบนี้ค่ะ 10,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะชุดนี้ค่ะเป็นแม็กเวลนะคะล้องานเลนโซ่ค่ะใส่รถเก๋งนะคะนี่ค่ะยางดอกแน่นๆทุกเส้นล้อสวยกริบเลยนะคะ4รูร้อยนะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ ใส่รถเก๋ง4รูนะคะชุดนี้นะคะใส่รถเก๋ง4รู เอาไปราคาอยู่ที่ 5,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะ ล้องานเลนโซ่นะคะรถเก๋งนะคะราคาอยู่ที่ 5,900 บาทเลยค่ะชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะเป็นรถเก๋ง4รูค่ะเป็นล้องานโปรแม็กนะคะนี่ค่ะสีเขาจะสวยมากนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะสีสวยมากเลยนะคะเป็นล้องานโปรแม็กนะคะรถเก๋ง4รูล้องานโปรแม็กนะคะ ยาง195 195 55 15นะคะนี่ค่ะดอกยางแน่นๆแบบนี้ค่ะปี 20 นะคะล้องานโปรแม็ก ก็เอาไปราคาเพียง 5,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะ TE 37นะคะใส่รถเก๋งค่ะล้องานโปรแม็กค่ะยางดอกแน่นๆเลยค่ะ 5,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ CE 28นะคะยาง255 50 18นะคะเอาไป 5,900 บาทนะคะยางตีแถมไปนะคะแล้วก็มี TE 37หยอดแดงค่ะชุดนี้นะคะยางปี 22 นะคะ255 50 18 ปี 22 ค่ะ อันนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะนะคะ หยอดแดงนะคะ 255 50 ค่ะ 6,900 บาทนะคะ อันนี้ D1 SL นะคะ เป็นล้องานเลนโซ่ค่ะ Mac D1 นะคะ D1 SL นะคะ ล้องานเลนโซ่นะคะ นี่ค่ะ ล้อกิบๆเลยนะคะ ยางดอกแน่นๆค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ 9,500 บาท ย้ำนะคะ ล้อ D1 SL นะคะ ล้องานเลนโซ่เลยนะคะ กิบๆแบบนี้เลยค่ะ เอาไปราคาเพียง 9,500 บาทค่ะ ยางเป็น 255 55 18 นะคะ ราคา 9,500 บาทค่ะ ยางเป็นยางปี 22 นะคะ 9,500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ แจ้งผิดนะคะ ยางเป็น 255 50 18 นะคะล้อเพิ่งมาก็เลยไม่ได้ดูนะคะ ยาง 255 50 18 สี่เส้นค่ะนะคะ D1 SL นะคะ ราคา 9,500 บาทค่ะ อันนี้นะคะ Mac N5 SR ค่ะ เป็นล้องานหนุ่มเม้งออฟลึกๆ เงาๆ แบบนี้ ล้อสวยๆ แบบนี้นะคะ เบิกล้อเปล่าก็แพงแล้วนะคะ อันนี้จัดให้มือสองหลักพันเท่านั้นเลยค่ะ N5 SR ค่ะ ล้องานหนุ่มเม้งนะคะ ยางเป็นยางปี 22 นะคะ 265 60 18 ค่ะ เอาไปชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาท ฟังไม่ผิดนะคะ ล้อ N5 ล้อกิบๆอย่างนี้นะคะ ยางปี 21 ค่ะ 265 60 18 นะคะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะ นี่ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ ล้องานหนุ่มเม้งนะคะ ล้อกิบมาก กิบแบบนี้เลยค่ะ 8,900 บาทค่ะ อันนี้นะคะ แม็กเวลออฟลึกค่ะสำหรับรถตัวเตี้ยนะคะ ยางเป็น 275 40 18 4เส้นนะคะ แต่ล้อกว้าง 9.5 หลัง 10.5 นะคะ ออฟลึกๆแบบนี้เลยค่ะ ยางปี 22 นะคะ นี่ค่ะ ยางเป็นปี 22 ค่ะ ดอกยางนะคะ เอาไปราคาเพียง 8,900 บาทค่ะนะคะ 8,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะแม็กเวลออฟลึก 6 ลูกนะคะ 8,900 บาทค่ะสำหรับใครอยากได้ล้อเปล่านะคะ เราก็มีค่ะ อันนี้ก้านยกนะคะ ล้อเปล่าล้องาน SPP ค่ะ เขียนปั๊มที่ก้านเลยนะคะเนี่ยค่ะ ตัวปั๊มก้านด้วย SPP นะคะ ล้องาน SPP นะคะ ล้องานค่ะ สวยๆเลยนะคะ ล้อเปล่าเอาไปราคาเพียง 6,900 บาท ฟังไม่ผิดนะคะ 6,900 บาท ก้านยก SUV กว้าง 9 ออฟ 0 นะคะ ล้อเปล่าเอาไป 6,900 บาทค่ะ นะคะนี่เลยนะคะ อันนี้คือสำหรับล้อที่เข้าใหม่นะคะ ที่ร้านนะคะล้อจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งมีให้เลือกอีกเยอะนะคะ มีให้เลือกตลอดนะคะ เข้าเติมของตลอดนะคะ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 095-119-9659 นะคะ หรือว่า add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ 095-119-9659 นะคะ เป็น add ด้วยเบอร์โทรนะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูนลูนยางแตกค่ะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ ส่วนหน้าร้านนะคะ รับ turn ล้อเดิม ล้อแต่งทุกสภาพ ใครอยากจะเอาล้อมา turn ได้เลยนะคะ รับ turn ทุกสภาพค่ะ turn ล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ หรือว่าใครอยากจะชมของจริงนะคะ หรือไม่กล้าโอนหรือไม่อะไร สามารถ add ไลน์และมาวิดีโอคอลดูของจริงได้เลยนะคะ เพราะว่ามีหน้าร้านนะคะ สามารถ add ไลน์แล้วก็วิดีโอคอลดูของจริงได้นะคะ นี่ค่ะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ